สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้คุณยายกะสิมาถ่ายทำคลิป มาเบิ่งแปลงบักถั่วค่ะพี่น้อง แปลงบักถั่วน้องชายปลูกไว้งามงามพี่น้อง ทั้งบักเขือทั้งบักถั่วปลูกไว้อยู่นา ก็เลยแวะมาเบิ่งมาเก็บผักอีตู่นำค่ะพี่น้อง มามาพี่น้องมาเบิ่งผักงามกันจ้า นี่ผัก อันนี้ผักแป้นจ้ะพี่น้อง ผักแป้น ยายมาเก็บผักอีตู่ไปอูปลาจ้ะพี่น้อง จ้ะ งามงามพี่น้อง ผักแป้น ผักแป้น ผักอีตู่ งามคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ มาเก็บผักอีตู่ไปใส่ปลา เขือก็งามค่ะพี่น้อง บักเขือ อันนี้บักเขือ ไอ้หน่วยขาวๆ บักเขือเปราะพี่น้อง เขือเปราะ กำลังสิใหญ่ ยายแต่ปลูก ยายก็บ่ได้มาถ่ายทำจักเทื่อ ก็เลยสิถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้อง บักเขือ เป็นดอกแล้วพี่น้อง กำลังเป็นดอก ออกมายามใดก็ลืมเอาโทรศัพท์มา บ่ได้ถ่ายทำคลิป งามจ้ะพี่น้อง แดด เฮ็ดบ้านอยู่นา บ้านกับนาก็บ่ไกลบ้านนะคะพี่น้อง เฮ็ดแต่ก็บ่มีคนอยู่ดอก น้องชายมาเฮ็ดไว้ มีคนอยู่ นี่ค่ะ ถั่วก็งามงาม กำลังขึ้นค้างพี่น้อง งามคัก บ่ได้ฉีดยาเด้อพี่น้องนี่ เวลาปลูกนั่น เขาสิเอายามาโรยขี้ดิน เอายามาฉีดก่อนปลูกค่ะพี่น้อง เอายาฉีดดิน เขาบ่ได้ฉีดนำต้นเด้ ก่อนปลูกเขาสิเอายาฉีดดินเลย พุ้นงาม เขือก็งาม เดี๋ยวมันใหญ่เป็นหน่วยก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง งามคัก งามจ้ะพี่น้อง เฮียนก็คิดฮอดอีหล่า โอ้ยเนาะ เห็นเฮียนน้อยน้อยคิดฮอดอีหล่าเด้ คิดฮอดน้องสาวหล่าเด้พี่น้องเอ้ย จนบาดใจคัก คิดฮอดน้อง น้องก็เสียไปแล้วล่ะ นี่บ่อปลา บ่อหดผัก หดหมี่ ครับพี่น้อง โอ่งโต่งน้ำไว้บ่น้อ โอ่งนี่น้อ โอ้ มีอยู่ตัวนี้ มีน้ำอยู่ งามคักพี่น้องเอ้ย บักถั่ว พี่น้อง เฮียนหลาน กำลังสิสร้างอันหม่องขายกับข้าว แต่กี้เพิ่นขายในตลาดในอำเภอน่ะ เพิ่นเลยย้ายเข้าออกมาสิมาขายอยู่บ้าน นี่ลูกบ่มีงัว เออ ไปไหน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งคลิปหน้าเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ยายแหน่เด้อ กำลังใจก็คือกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า สวัสดีจ้า